อาตมาภาพก็ มีชื่อว่าพระบายิกานาถพงศ์กตะธัมโม เป็นเจ้าวาดวัดป่าหก ตอนแรกที่ มีความคิดเกี่ยวกับการจะปลูกผักก็ เมื่ออาตมาภาพมาอยู่ก็หันว่าที่มัน มันรกร้างว่างเปล่าอยู่เนาะ ก็มันเป็น หมายความว่ามันมีหญ้าขึ้นมีอ่า อ่าต้นไม้ขึ้นรกรุงรังนะเพราะมันเป็นบริเวณหน้าวัดเลย ก็เลย อ่าขอศรัทธาชาวบ้านเพื่อน อ่าทางผู้หลวงห้องทางกรรมการห้องเนาะ อ่าขอโยมที่ว่างๆกับมาตัด หญ้าช่วยเอ่ยอ่าคนที่มีรถไถก็รถไถมาช่วยเนาะ ก็ ก็เพลวก็เป่งขึ้น ก็เลยเอาผัก เอาผักทดลองเอามาปลูกครับ กล้าหรือว่าเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็ ได้มาจากศรัทธาชาวบ้านห้อง ที่โยมเพิ่นหันเพิ่นก็เอามาปั่นมาฮื้อเนาะ สำหรับ ผัก พืชผลผลิตที่ได้เนาะ ที่พอมันเติบโตขึ้นมาแล้วก็ ส่วนใหญ่นั่นก็ ศรัทธาญาติโยมตอน เมื่อเรา เพาะปลูกนะ ก็ให้ศรัทธาเข้ามาช่วยอยู่แล้วเนาะพอเป็นผลผลิตขึ้นมาก็ ให้ญาติโยม เอาไป เอาบริโภคกันเอาไปกินกันเนาะในบ้าน
สวัสดีครับผมนายอำนวยมาคำลีครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านป่าหกหมู่ที่เจ็ดตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเมื่อปีหกสามก็หมู่บ้านป่าหกก็ได้ เป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็ตัวนี้ก็คือส่งเสริมในด้านเกษตร แล้วก็สนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ส่งเสริมทางด้านวัดปลูกผัก ผักเพื่อที่จะจำหน่ายหรือว่าให้ชาวบ้านบริโภคตรงนี้ก็จะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากพัฒนาชุมชน พร้อมกับ ปุ๋ยชีวภาพ ที่ได้สนับสนุน ให้กับทางหมู่บ้านแต่สำหรับปุ๋ยนั้น ไม่สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับหมู่บ้าน ทุกหลังคาเรือนได้เพราะว่าปุ๋ย มีจำนวนจำกัดฉะนั้นก็คุยกับชาวบ้านว่า ปุ๋ยที่ได้ทั้งหมดนี้เราจะมอบให้กับวัด เพื่อที่วัดจะเอาไป ใส่ ผักใส่อะไรที่ที่ทางเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาจากพัฒนาชุมชน ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ชาวบ้านก็เห็นความสำคัญของวัดที่ว่าเราทำงานร่วมกัน เพราะตามลำพังนั้น วัดก็มีพื้นที่อยู่ที่ติดน้ำก็เป็นที่ทำเลที่ดีก็เลยสนับสนุนในการปลูกผักครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตราแดงชัย เป็นผู้นำอชของตำบลลี้และเป็นคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลลี้ค่ะ อันนี้ทำในรูปของในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านแล้วก็ขยายขยายออก ไปในรูปของตำบล แนะนำหลาย ๆ หมู่บ้านให้มีการปลูกผัก ไว้กินเองที่เหลือจากกินก็จะเอาไปขายเพื่อ ลดรายจ่ายของใน ครอบครัวในจุดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับ เอ่อครอบครัวโดยนะเจ้าแล้วเราไม่ต้องไป เสาะหาซื้อผักอะไรอย่างต่างๆที่ต่าง เอ่อตามกาดตาม เมืองเนาะเอาปลูกบักผักกินเอง ปลอดภัยจากสารเคมีและก็ปลอดภัยจากโควิดด้วย